ว้าว สวัสดีจ้า วันนี้เราพาไดโนเสาร์คอยาว มาเที่ยวที่สวนสนามหญ้า โอ้โห ร่มรื่นมากๆเลย เฮ้ย เรายังยกกล่องของเล่นมาด้วย ตัวใหม่นี่นา ของเล่นปลาดาว ว้าว แกะสีไหนกันก่อนดีกว่า มีสีส้มและสีเหลือง มาแกะสีเหลืองกันเลยดีกว่า มาเลย จะได้ไม่เสียเวลา พร้อมหรือยังน้องๆ มาเลย ว้าว แท้ นี่ปลาดาวสีเหลือง yellow สีเหลือง ว้าว อู้ เสียงเหมือนอยู่ในท้องทะเลเลย อ๋อ เรายังไม่ได้เอาตัวนี้ออกนะ พร้อมหรือยัง ว้าว โอ้โห น่ารักสุดๆไปเลย เอาคอยาวมาเดินเล่นด้วยดีกว่า โอ้โห ชนกันไปมั่วเลย โอ้ พี่วัวก็อยากมาเล่นด้วยนะ ว้าว เสียงร้องของวัวมอมอเลย ว้าว เจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อก็มา ว้าว ม้าลายก็มา กลับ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 ไปเลย ตามตูดแม่วัวไป ว้าว ดูสิ น่าสนุกมากๆเลย ว้าว สุดยอด โอเค กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย